สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาต่อกันอีกนะคะ เพราะเราคุยกันไปเยอะแล้วเราก็มีคำถามเยอะ
ครับ ครับ ได้ได้ได้
อาฉุกก็เล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยๆเราก็เลยคิดว่าเราเอามาฝาก
อ๋อได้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 
คนดูด้วย วันนี้เราจะพูดเรื่องถั่วสารพัดถั่วหรือว่าอาจจะเป็นเมล็ดอะไรที่เราชอบเอามากินน่ะ
อ๋อ
นะคะ ว่าธัญพืชพวกนี้มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรา
ใช่ใช่
ที่เรากินกันก็จะมีถั่วเขียว เราเรียกว่าอะไร
ยกแถว
ลิวแถวนะคะ
อ่า
ต่อไปเป็นถั่วลิสงค่ะ
ถั่วที่สองก็ถี่แถว
อ่าบางคนไม่รู้คิดว่ามันอยู่ข้างบนไปแล้วไปเด็ด
อ่า ก็มันมัน คำว่าถี่เนี่ยก็คือใต้ดินถั่วใต้ดินแปลเป็นไทย
อ่า นั่นเองค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ถั่วลิสงเนี่ยมันอยู่ใต้ดินเราต้องถอนขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
ค่ะถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองก็หวองแถว
อ่าตรงตัวหว่องนี่คือเหลืองใช่ไหมคะ
หวองอ่าอ่า
แล้วถั่วดำ
วูแถว
อืมก็ตรงตัวค่ะงั้นไอ้ถั่วแดงก็เหมือนกัน
นี่ก็ตรงตัว อ่าเหมือนกัน
ห้ามมาฝูงแถว
ฝงแถวอ่า
อ่า แล้วถั่วฝักยาว
ฉองแถว
นั่นไงไอ้ยาวๆก็คือฉองนั่นแหละใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ทีนี้ก็จะมีถั่วพลู
ถั่วพูก็ยองท้อแถว
หยองถอแถวหยองถอนี่มันเหมือนกับ
อ่า คล้ายๆถั่วมะเฟือง แปลเป็นไทยก็ถั่วพวง
อ๋อใช่เพราะว่ามันเป็นกลีบๆ
ยองถอเป็นจิบๆอ่ะ
เป็นเนียมๆอ่า
อ่าก็ก็ไอ้ถั่วพูก็เป็นเนี่ยเนียมเนียมอ่ะ
หยองถอนี่คือมะเฟืองโอเคแล้วถั่วลันเตา
อ่าอ่า หอน้ำแถว
เอ๊ะทำไมเราเรียกหอหนำแถวอ่ะมันเป็นถั่วของเวียดนาม
ก็ไม่รู้ต้นตอมันมายังไงนี่ไม่รู้
อ๋อค่ะ
ก็
แล้วเราก็มีถั่วแขกอีกอันหนึ่ง
ถั่วแขกก็ ลานชีแถว
ลันชีแถวอันนี้เอามามาผัดใส่กะปิอร่อยมาก
อ่า
นะคะทีนี้มันยังมีเมล็ดอื่นๆที่เรากินร่วมๆกันกับถั่วเนี่ยเราก็จะมีเมล็ดทานตะวัน
ก็เย็ดแถวฟ้าฟุต
อ่าเนี่ยแถวฟ้าฟุตซึ่งเราก็เอามากินแล้วมีเม็ด แตงโมอีก
ก็สีกว่าฟุตไม่แตงโม
ซีกว้าฟุตสมัยก่อนตอนเราไปกินโต๊ะจีนนะอาฉุก
อ่า
เราจะต้องกินเม็ดแตงโมนะ
อ่าก็
เราจะต้องแทะจน
ใช่สมัยก่อนอยู่โรงหนังอ่ะ
ปากแห้งเลย
โรงหนังอ่ะมีแต่เปลือกเม็ดแตงโมทางนั้นแหละสมัยโบราณอ่ะ
เพราะนั่ง แคะเม็ดแตงโมดูไปด้วย
อ่าดูไปแค่ไป
อ่า
แล้วเม็ดเล็กๆด้วยนะไม่ใช่เม็ดใหญ่ๆเหมือนเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่แล้วสมัยนู้นเนี่ยมันไม่มีไอ้ป๊อปคอร์นให้เรากินแบบตอนนี้อืม
อ่า ไม่มีไม่มีอืมอืม
เราก็ต้องกินซีกว้า
สีกว่าฟุต
ฟุตอ่านะคะ
ก็กินกินอย่าอยู่แต่ก็กับหวังผูฟุตอ่ะ
แล้ว อ้าวใช่กำลังจะบอกเลยว่า
หวังผูฟุตอ่ะ เม็ดฟักทองอ่ะ
ยังมีอีกอันนึงเมล็ดฟักทองเราก็เรียกว่า
อ่า
หวองผูฟุตอ่านะคะวันนี้เราก็รวบรวมเกี่ยวกับพวกบรรดาเมล็ดต่างๆที่เราเอามากินเล่นๆกันมาฝากเนาะ
หวังผูฟุต อ่า อ่า
วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับครับ
นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ